ไม่พี่เห็นนิลาขี่อยู่เมื่อวานได้ขี่ไปไหนไหมมันหายไปใส่ขั้นหนึ่งบ่ได้เด้นี่
ที่ไหนวะสัตว์
รถสิบ่พ่อใช่เด้มึงไปใส่มานี่
มาซื้อไปซื้อน้ำครับ
มึงอย่าล่นมึงอย่าล่นเฮ้ยคนโตมันดิเร็วๆ
เฮ้ยมึงเอามีอะไรมันเนี่ย
คนโตคนโต
เฮ้ยเฮ้ย
คนโตมัน
ใส่ละใส่ละ
คนโตมัน
ออกจากรถออกจากรถก่อน
ออกจากรถออกจากรถหันหลังหันหลัง
ออกจากรถก่อน ใส่ใส่หันหลังหันหลังหันหลัง
หันหลัง พอเจ้าเห็นรถมอไซค์ข่อยบ่
มอไซค์บ่
ขั้นสีเหลืองๆกับขั้นคือจังขั้นสีเหลืองๆที่เจ้าขับมื้อนั่นน่ะ
ตึกนั่นนั่นนั่น
พุ่น
ตึกไหนวะ
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่จอด
เทิงพุ่นพ่อเทิงพุ่น
โอ้
เถอะ
ยนัว
เห็นบ่
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ดีตีนแดงผู้แดงตีนดีผู้ดีตีนเปิ่มและผู้ที่มีอายุ100 ปีขึ้นไปควรใช้จักรยานในการรับชมดูได้ก็ดูดูไม่ได้ไม่ต้องดูแก๋ว เก่งเก่ง มึงเห็นรถมอไซค์บ่
เอามึงจะไปใส่สั่น
มันหายไปใส่อีกขั้นหนึ่งว่ะ
เอากูก็จะหัวมึง
นี่แหมขั้นแบบนี้นี่แหม
สีหยัง
สีน้ำเงินน่ะหายไปน่ะขั้นสีเหลืองก็หายเนี่ย
สีเหลืองนี่มันกี่ไปแต่ว่า
โอ้ยกูบอกแล้วว่าปีใหม่พากันกินแบบสนุกสนานเพลิดเพลินไงกินจนหลงไงดีนะรถแห่ไม่หาย
กูตื่นมาพวกผมกับบ่เห็นหลาย
บ่เห็นเก่งตื่นยังโมงมื้อเช้า
โอ้ตื่นมากับบ่ายโมงละ
นี่ลายเห็นรถพี่ไหม
ได้ยินแต่เราว่าเราสิเอารถไปเมียนให้แม่ย่านรถเสียว่าซั่น
ตัวผ้ากันเบิ่งรถดีๆวะ
หาย
มอเตอร์ไซค์คันบักไงนึงแม่เอา
บอกไว้เก็บไว้เก็บไว้
ครับ
ฮะ
แม่งแต่งตัววะมึงไปใส่มานี่
มาซื้อไปซื้อน้ำครับ
มึงอย่าล่นมึงอย่าล่นเฮ้ยคนโตมันดิเร็วๆ
เฮ้ยมึงเอามีอะไรมันเนี่ย
คนโตคนโต
เฮ้ยเฮ้ย
คนโตมัน
ใส่ละใส่ละ
คนโตมัน
ออกจากรถออกจากรถก่อน
ออกจากรถออกจากรถหันหลังหันหลัง
ออกจากรถก่อน ใส่ใส่หันหลังหันหลังหันหลัง
หันหลัง
มีหยังบ่นี่บ่มีใส่ใส่หน้า
เดี๋ยวมึงไปซื้อ
ดมเออ
หยังนี่
ซื้อน้ำครับ
มึงไปซื้อน้ำ
ครับ
มึงแต่งชุดตำรวจไปนี่นะ
แม่นครับ
แม่นกูว่าอยู่เด็กหน่อยในบ้านแลนแตกเฮิมเลยโอ้สภาพแม่
มันสื่อมาไปตัด
โอ้มึงเอาขั้นนี้บ่ไป
แม่นครับ
เห็นอีกขั้นหนึ่งบ่นี่
บัวครับ
อ้าวมันหายไปใส่วะสีชมพูก็จอดอยู่นี่
เหลืองกันอยู่นี่
สีเหลืองก็จอดอยู่นี่นี่ลาขี่ไปไหนไหมเมื่อวานน่ะ
ไม่ได้ขี่นะพี่
ฮะ
ไม่ได้มา
ไม่พี่เห็นนิลาขี่อยู่เมื่อวานได้ขี่ไปไหนไหมมันหายไปใส่ขั้นหนึ่งบ่ได้เด้นี่
ที่ไหนวะสัตว์
รถสิบ่พ่อใช่เด้
ถามพ่อเบิ่งไง
เออ
พ่อเนี่ยไปถามพ่อเจ้ามึง
เนี่ยมันจะเป็นรถก็คือรถลักษณะมันเป็นเดียวกันไปเลย GPX ล็อกนี่แหละแต่มันจะมีสีเหลืองสีชมพูแล้วก็สีน้ำเงินน่ะที่มาจอดอยู่3คันที่พวกเราใช้ประจำอ่ะเออมันหายใช่ไหมไอ้ปิ๊กมันอมยิ้มไอ้ปิ๊กมึงเอาไปแอบไว้ที่ไหนหรือเปล่า
เฮ้ย
ฮะเฮ้ยคนโตคนโตดิคนโต
อยู่นี่บ่จักนี่ต้อง
คนโตดิ
อยู่ใต้นี่บ่จักนี่
ใส่อยู่ใส่
หาเบิ่ง
อยู่ใส่วะ
เบิ่งหาเบิ่งแม่งอยู่กะละมังนี่บ่จักบ่ไม่
ใส่ บักใจ
เอาบ่
เอาบ่
เอาขั้นบางใหญ่นึงบ่อยู่ในกระเป๋านี่บ่จักนี่ในกระเป๋านี่มีบ่
เห็นบ่เห็นบ่
โอ้ยนี่เด
ว้าย บ่แม่น
้
เอาบ่แมนบ่แมน
อันนี้ยานัดอันนี้ยานัด
อันนี้ยานัด
บ่แม่นทั้งรถแห่นี่บ่
เอาดีๆเอาดีๆดูมันหายไปใส่สู
แมงแบบขั้นละบักหลายหมื่นบาทนี่มึงเป็นยังไง
กูจะไปตามหาอยู่ใส่ระบาดเนี่ยถึงรถแห่บ่อ้าวเปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง
รถแห่พี่บ่ รถแห่สายสี่บางมือหีน เมือง
บ่มีเว้ย
โอ้ยมันเสียวขึ้นไปจะแหลงไหนไม่ได้มี
มันไปใส่วะ
จังว่านี่ล่ะเปิดเบิ่งแล้วแอร์นั่นแอร์นี่ก็บ่มี
แล้วช่วงปีใหม่มีผู้ใดเขามาหนีบ่
มีแต่เฮานี่ตัวอยู่นี่
บ่มันจะมีผีบ่าคนหนึ่งยางเขามาอยู่น่ะผีบ่า
เมียงบ่บ่มีมันบ่อยู่
พี่บิ๊กวันกันทะลักอ่ะ
พี่ว่าทำทางอ่ะ
เออ กูว่าตลกกูว่าตลกบ่กระจอดเลี่ยงกันว่าอยู่นี่3คันบ่เห็นเลยมันบ่นี่นี่ล่าก็บ่เห็นบ่
เอามาคือก็
เอาบ่แม่นมันแล่นเข้าช่องคลอดหรือบ่ฮะ
ไป
บ่แม่นบ่
อันนั้นมันมอเตอร์ไซค์รถสิบล้อ
เป็นหยังเอารถ10 ล้อ
เอาไปกลับลำบอกว่า
โว้ยแต่ใหญ่ปวดกูเป็น ทำนั่งนอน ไปถามพ่อกูดูไป
เอาบ่
อีหยังวะขั้นกับบักใหญ่สีกระเด็นมันหายไปใส่เอา
น้ำแก่นี่หาบ่หมดเลยแม่นบ่นี่
เบิ้งนี่ก็จอดไปสองคันพี่น้องเบิ้งโคโลอยู่นี่ไป
แกงนี่ต้นไม้ต้นตอกมึงเอาไว้ใส่เด้อ
รถมอไซค์บานพวงบ่ขี่ขึ้นต้นไม้
เอา
มันแม่งมุม
บ่แม่นเอาไว้ทั้งฟ้ามันบ่ทั้งหลังคามันบ่
มันหายไปใส่วะนี่แหละคือพี่น้องจำไว้ด้วยครับที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับในช่วงปีใหม่เนี่ยในช่วงปีใหม่เราอย่า
เทศกาลน่ะเทศกาล
เทศกาลเราอย่าไปไว้ใจใครแม้ขนาดแค่เราปิดกุญแจไว้บางทีก็หายนะ
แม่น
เราเปิดกุญแจไว้ก็หาย
ใช่เพราะว่าเขาขับหนี
ใช่เขาขับหนีเพราะว่าเราจะเปิดกุญแจให้เขาทุยไอ้สัตว์ก็ต้องระมัดระวังทรัพย์สินตัวเองนะครับปีใหม่เราไว้ใจใครไม่ได้นะครับขนาดติดกล้องวงจรก็คือใช้ไม่ได้เลยนะฮะ
กล้องวงจรปิด
ใช่ครับ ไปถามพ่อกูไปถามพ่อกูแล้วรถมันสิคำบ่ได้เด้นี่รถเฮาสิขี่ไปคอนเสิร์ตอยู่ในรถซ่องดูฮี่ส้นเบิดทุกคันสิใส่รถใดเอา
แต่นี่ต้นศาสตร์เนาะ
เหลือผู้เดียวล่ะสิฮู้บัดนี้เอาพอเจ้าเห็นรถมอไซค์ข่อยบ่
มอไซค์บ่
คันสีเหลืองๆกับคันคือจังคันสีเหลืองๆที่เจ้าขับมื้อนั้นน่ะ
คันสีเหลืองกันบ่
มันหายคันนึงเนี่ย
หายคันหนึงบ่เฮาไปเสื่องแล้วลุงน้องต้องเมาเรา
ลูกน้องข่อยเมาเรา
ลุงน้องต้องเมาเราปีใหม่เฮาเลยเอาขึ้นไว้ถึงเฮือนอย่ามันหาย
เงินอยู่ไสล่ะ
เอาขึ้นไว้ใส่คือบ่เห็นข่อยหา
นั่นเขาขึ้นไว้นั่นในตึกนั่นนั่นนั่น
พุ่น
ตึกใดวะ
เห็นบ่
เทิงพุ่นพ่อเทิงพุ่น
เห็นบ่เห็นบ่จอดเท่านั้น
โอ้ ยนัวโอ้ย
เห็นบ่
โอ้ย
กระยานมันหายคักโพด
จะเอาขึ้นไปได้จังไหนบาทนี่เหรอ
เจ้าขึ้นไปทึ่งๆมันบ่เจ้าขึ้นตอนไหน
เออ เอาขึ้นตอนเฮาเมาเรา
ตอนเมาเราเป็นหยังยามเช้าคือบ่เอาลงมาไว้คือเก่า
เอาลงบ่ได้
ไม่เอา
ชีพหายแล้วโอ้ยไปหมูสูเห็นแล้วครับโอ้ยท่านผู้ชม
มันเสื่องเรา
โอ้ยเนาะหา
จอดอยู่ข้างเทิงพุ่นครับพี่น้องเบิ่งครับโคโลโคโลอยู่นั่นเด้โอ้
อ้าวพ่อเจ้าเอาขึ้นไปได้น่ะ
ย ไผเสียวลงบาดนี่
โอ้ยเนาะ
เห็นแล้วครับพี่น้องสรุปก็คือรถบริหายไปใส่พอผมเราอยากมันหายนะครับเราก็เลยเอามาจอดไว้ข้างเทิงให้จะขันกูอยากหูแล้วเอาขึ้นมาได้จังไดนี่แหม
ห้อยเพิ่นเอาขึ้นนั่นนี่
ปาดห้อยเพิ่นเฮ้ยบ่เนี่ยบ่แม่นห้อยพ่อกู
บ่
อันนี้ห้อยหมา
โอ้
มีบาทนี่ ไผเสียวลงบาทนี่ปาดก็มาจอดไว้สูงครับโพดจะแม่นยามันหายครับยามันหายเนี่ย
โอ้ยเนาะ
วะ
จังได๋ล่ะบาดนี้
ผมคือจอดไว้สูงครับเที่ยเอาลงจังไหนนี่เอาลงจังไหนก็
แล้วแต่เสียลงเด้อว่าซั่น้
โอ ยแล้วแต่เสียวลงอ่ะผู้สูยืนทำส้นตีนอะไรยกช่วยกันดีครับผมโอ้ยหน่อย
โอ้ย
ยวงเทิงเด้อเก่งไปยืนรับอยู่ข้างล่างเดี๋ยวกูโยนลงไปให้
ถ้าฮับเอาก็ได้หรอก
เป็นบ้าวะทาฮับจังไหนรถได้บ่แม่นมาริโอโจกตลกใช่
อ่ะหันทางไหนลงหัน
ยากแล้วยากแล้วจะแม่นยามันหายบ่คือ
ดึงตัวใหญ่มึงลงไป
เอาไปเอาลงเอาลงโอ้ยรถ GPX หลอกแหมเห็นว่าดาวถือกับมาจอดไว้คือโพดอันนี้ดาวถือครับพี่น้องผ่อนเดือนละ 2,000 ผมซื้อมาไว้3คันอยู่นี่หวังว่าสิว่าหายอีกได้นี่มันก็ย่านหายครับโพดจะมันจอดไว้สูงครับนึกว่าหายไปไหนนะฮะตอนแรกตกใจนึกว่าคนมีขโมยไปที่ไหนได้พ่อเอาขึ้นมาจอดข้างบนกลัวมันหายกลัวมันหายดูทีสภาพโอ้ย
เรา
โอ้เถียงกันแล้วครับพี่น้องขณะนี้มีการเถียงกันเกิดขึ้นเฮ้ยมึงอย่าถอยหลังลงไปเฮ้ย
ไม่ถือ มันสิตก
เฮ้ยเก่งเก่งเก่ง
เดี๋ยวก็จะพา
โอ้ยเนาะ
ไม่ต้องหามไม่ต้องหาม
ยากคนเอาลงอีกบัดนี้เดี๋ยว เอายกซอยกันครับ
โอ้ยเราขึ้นมาได้ยังไงนี่ไฟผ้าเราขึ้นมานี่
เอาขึ้นมาจากไหนเนาะบาทนี้ ยากคนเอาลงอีกบาทนี้โอ้ยเนาะ
ขี่แมวลงไปบนแมว
เอา
รอมัน
ย่อใส่บาผมนี่
ย่อใช่ปะ
เอา
สภาพมึงไหวบ่
บ่ซ่องดีตัวมึงบอกให้เราเอารถแห่ขึ้นมาไว้ว่าสั่น
โอ้อันนี้แค่รถมอเตอร์ไซค์นะดีนะไม่ขับรถแห่ขึ้นมา โอเคเอาลงไปเอาลงไปโอ้ยเนาะอาจจะไม่เอามาจอดไว้ก็มาจอดไว้สูงโพด
พระเอกพระเอก
เฮงได้เฮือนกูสามสั่นเฮงได้คันเฮือนกูสามสั่นนี่
จังว่าเดี๋ยว
เอาเบรกไว้แน่ระบบเบรกดีอยู่ดอกระวังจะเหยียบแต่ตะปูเท่านั้นละคนได้ว่าเป็นรถ
สีจะดีเลยวะ ตะปูสีจะดีเลยวะเอ้ย
โอ้ยเฮ้ยโอเค โอ้ย
ที่ลงไปดีบ่
กันนึกว่า
กะหามตัวลงมาได้กะหามตัวสู
ไอเราก็นึกว่าหายไปไหนที่ไหนได้จอดอยู่ข้างบนโอ้สภาพลงไปลงไประวังระวัง
เฮ้ย
เอาบาทนี่
ขี่ไปหาแล้วมึง
เรียบร้อยครับพี่น้องไป
อ๋อรถแรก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  โอ้
โอ้ ในที่สุดก็หาจนพ่อครับขอบคุณพ่อผมที่เป็นห่วงเป็นใยในการเอารถขึ้นไปจอดไว้ทึ่งๆนะครับเธอหลังบ่ต้องเด้อเธอหลังเด้อเธอหลังบ่ต้องเอาขึ้นแล้วได้ยินบ่เธอหลังบ่ต้องเอาขึ้นจอดไว้ข้างล่างนี่แหละ
บ่
แมน
ข้างล่างบ่
แมน
โอเค
ลำลาไปก่อนมื้อนี้โอ้ยโอเคครับผมคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับมวนๆฮ่าๆสภาพ
แก๋ว